ดวงชั้นดีหรือดวงได้องค์เกณฑ์สำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ แบบที่หนึ่ง มีดาวจันทร์อยู่ที่ราศีตุล ได้ตำแหน่งจุลจักร อยู่ที่ภพพันธุ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ จะส่งผลให้เจ้าชะตามีเสน่ห์เป็นที่รักเป็นที่นิยมต่อผู้พบเห็น มีบ้านมีทรัพย์สินมีที่ดิน เหมาะกับงานสตรีและเด็ก มียศถาบรรดาศักดิ์ เหมาะแก่งานแอร์โฮสเตส ผดุงครรภ์ การท่องเที่ยว การเดินเรือ การขนส่งทางเรือ การค้าขายกับต่างประเทศ ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำทุกชนิด